สวัสดีครับเพื่อนๆ วิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหรือว่าแนะนำท่า DEATHSPIN นะครับท่าที่แบบว่ายกล้อแล้วก็หมุนติ้ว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 เลยครับ ก็นะครับวิธีมันก็มีหลายขั้นตอนอยู่นะ เดี๋ยวเรามาทีละ step แล้วกันนะครับ แต่ก็ก่อนที่จะไปชมท่า DEATHSPIN นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูจักรยานก่อนว่าผมไปทำอะไรมามั่งนะครับ
That boy is Benihana.
จักรยานผมนะครับก็มีน้องเขาขอว่าไปทำอะไรมานะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับ ก็จะได้หายสงสัยนะครับ แล้วก็บอกว่าผมไปแรปหรือว่าอะไรมายังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ อันนี้ผมก็ไปแรปดำนะครับ มันเป็นสติกเกอร์นะครับ ถามว่ามันมีรอยต่อไหมเยอะนะครับ รอยต่อนะครับ เช่นนะครับ รอยต่อเยอะเยอะเยอะมากๆนะครับ เพราะผมแรปเองนะครับ ผมก็ไม่ได้แรปเป็นอะไรนะครับมันก็แรปครั้งแรกครับ ผมเก็บรอยต่อไว้ด้านล่างนะครับสำหรับหุ้มไปแบบนี้ครับ ผมหุ้มไปแบบนี้ แล้วก็เอาสติกเกอร์มาเก็บไว้ด้านล่างนะครับ มันจะมีรอยต่ออยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งฝั่งนี้นะครับ ก็แรปก็ไม่กี่บาทนะครับ ได้ความสวยเข้ามานะครับ แรปสามร้อยนะครับ สติกเกอร์นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ล้างนะครับ เปื้อนนะครับ เปื้อนฝุ่นจอดไว้นานนะครับ โควิด โอเคนะครับ หายสงสัยกันแล้วนะครับว่าแรปยังไงนะครับ โอเคครับ จักรยานผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฝึกท่า DEATHSPIN กันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาฝึกกันนะครับ step แรกนะครับ ก็คือให้เรายกล้อแล้วก็ปล่อยขานะครับ มันจะช่วยให้เราเอาขาออกจากบันไดได้นะครับ ถ้าเราฝึกท่านี้ได้นะครับ เราก็สามารถทำ DEATHSPIN ได้นะครับก็คือเหมือนในคลิปเลยนะครับ ให้เรายกล้อแล้วก็ปล่อยข้างใดข้างหนึ่ง แล้ว step ที่สองนะครับ ให้เราหมุนนะครับ step ที่สองให้เราหมุน หมุนย้อนกลับนะครับ เขาเรียกว่าท่าย้อนกลับแหละนะครับ ยกล้อมาแล้วก็เลี้ยวกลับมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทำยังไงผมลืมบอกไปนะครับว่าตอนเลี้ยวเลี้ยวกลับเนี่ย ให้เราเอาขาข้างที่เราไม่ถนัดนะครับ ข้างที่เราปล่อยออกไปนะครับ ลากกับพื้นนะครับ ก็คือว่าให้เราทำ step ที่หนึ่งให้ได้ พอได้แล้วนะครับ คือว่าเราไม่ได้ฝึกแค่วันเดียวนะ เราต้องฝึกเป็นเดือนนะครับ ท่านี้นะ ไม่ใช่ท่าง่ายๆนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ คือว่าเรา ทำ step ที่หนึ่งสักอาทิตย์หนึ่ง step ที่สองอาทิตย์ที่สองนะครับ step ที่สามอาทิตย์ที่สามนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำจนชินนะครับควบคุมเบรกให้ได้ดีนะครับ โอเค step ที่สามนะครับก็คือ ให้เราหมุนเป็นวงกลมเลยนะรอบนี้โดยที่เราจะเอาขา เราเนี่ย ลากไปกับพื้นด้วยโอเคไปดูกันนะครับ อีกรอบนึงนะครับ ก็คือให้เราหมุนมารอบหนึ่งนะครับแล้วก็มาจบด้านหน้านะครับ เราไปทางไหนก็มาจบด้านนั้นนะครับ หรือว่าเราจะจบยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับให้เราเป็นวงกลมไว้ก่อนนะครับ step ที่สี่นะครับก็คือว่าให้เรานะครับทำหนึ่ง สอง สามรวมกันแล้วก็มาเพิ่มก็คือ ให้เราใช้ตีนเอ้ยใช้เท้านะครับผลักไปกับพื้นนะครับเพื่อให้มันหมุนไปอีกทีหนึ่งนะครับหมุนแรงๆนะครับ จังหวะที่หมุนนะครับคือว่า เราโค้งมาแล้วใช่ไหม เรามาอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับเราใช้ขาอีกข้างหนึ่งผลักไปนะครับผลักไปไม่ต้องแรงนะครับไม่ต้องออกแรงมากอยู่ละอยู่แบบ ความแรงระดับกลางๆนะครับเพื่อที่มันจะได้แบบ ไม่ลงนะครับเพื่อที่ไม่ให้แฮนด์มันตกหรือว่าให้มันหงายนะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า ทำไมถึงเพื่อนๆฝึกท่า DEATHSPIN ต้องมี รองเท้าหลายๆคู่นะครับ เพราะว่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวดูนะครับ อย่าตกใจนะครับ แล้วดูข้างที่ผมไม่ได้ฝึกนะ ข้างที่ผมไม่ได้เอาไปลากพื้นนะ ไม่เอี่ยม